คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เรื่องจากเมล
ครับผม
นะครับหลานขุงขิง
ครับ
มาพร้อมเรื่อง อ้าวช็อต
เอาช็อต
อ้าวช็อต
เรื่องตู้เสื้อผ้านางรำหลอนครับผม
มีสมาชิกดิ
สมาธิ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ต้องคอยแบบจดจ่อตลอดเวลาอย่าเผลออย่าเหม่อดิเราอะ
ครับ ครับ
ไปทางเหม่อซะแล้ว อ่ะเรื่องจากเมลคือตู้เสื้อผ้านางรำหลอน
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ต้องเจ๋งแน่เลย
ลองดูครับ
เชิญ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 
ครับผมเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณอัยการครับผมจะแทนตัวเองเป็นคุณอัยการเลย
เป็นท่านอัยการเปล่า
เขาบอกว่าเขาชื่ออัยการ
ไม่น่าใช่ละ น่าจะเป็นท่านอัยการแล้วใช่อย่างเงี้ยเชิญเชิญ
ครับผม ย้อนกลับไปเมื่อสมัยคุณอัยการตอนเด็กๆนะครับ
อืม
ตอนนั้นเขาอยู่สักประมาณช่วงประมาณมสาม
อืม
ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมี อืม
อืมอย่าขยับเข้ามาใกล้ๆ
กิจกรรมครับเป็นกิจกรรมแบบ ไปเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่างโรงเรียน
อืม อืม
เขาก็จะรวบรวมกันพวกเด็กๆพวกเนี้ยนั่งรถทัวร์ไป
ครับ
ระหว่างที่นั่งรถทัวร์ไปเนี่ยครับเด็กๆเขาก็จะคุยกัน
อืม อืม
ตามภาษาครับสนทนากันเรื่อยเปื่อย
อืม
แล้วก็สุดท้ายครับมันก็จะเข้าไปที่เรื่องของเรื่องลี้ลับ
อืม
อะไรพวกนี้เขาก็คุยคุยคุยกันก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับ
อืม
ที่เป็นคนดูแลกลุ่มเด็กๆพวกเนี้ย
อืม
อยู่ดีๆเขาก็ แทรกเข้ามาครับ เฮ้ยพวกเองอยากฟังเรื่องลี้ลับเรื่องแปลกๆหรือเรื่องผีอะไรที่มันเกี่ยวกับโรงเรียนที่พวกเราจะไปนี่ปะ
อืม
พวกเราก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมาฮะว่าเฮ้ยน่าฟังเลยพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รุ่นพี่คนเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาอายุเท่าเท่าพวกผมเนี่ย ตอนช่วงมสามเขาก็จะไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ
ครับ
ก็ ไปถึงโรงเรียนเนี่ยพอทำกิจกรรมอะไรเสร็จเขาก็จะไปพักกันที่หอในของโรงเรียนที่เป็นหอที่เพิ่งสร้าง
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยห้องห้องหนึ่งอ่ะจะนอนกันอยู่ประมาณ10คนนะ
อืม
และในห้องเนี่ยมันจะมีตู้ไม้ตู้ใหญ่ตู้หนึ่งครับ เป็นตู้เก็บของ จะวางอยู่ประมาณปลายเท้าของทุกคนทุกคนจะนอนหันปลายเท้าไปหาตู้เจ้าตู้ใบเนี้ย
อืม
รุ่นพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะที่เขานอนนอนอยู่อ่ะ เขากลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันมีเสียงแอด
อ่า
เหมือนเสียงแบบเสียงแง้มเปิดประตูอะครับ
อ่า
เขาก็เลยลืมตาขึ้นมาดู
อ่า
ด้วยความตกใจว่าเฮ้ยเสียงอะไร ปรากฏว่าเขาเห็นสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นมืออะฮะ
อืม
มันแง้มตู้ออกมา
เฮ้ย
แบบอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนอยู่ข้างใน
ใช่ครับผม
พยายามจะออกมา
ใช่ครับ
มันต้องจับขอบตู้
ใช่
ขอบประตูตู้
ใช่ครับ
เออ
ว่าพยายามจะแง้มออกมาซึ่งตอนนั้นน่ะรุ่นพี่คนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขากลัวมาก
อ่า
เขาก็เลยสติแตกก็แบบเหมือนกับคุมโปงแล้วก็ไปเขย่าเขย่าเพื่อนนะฮะว่าแบบให้ตื่นให้ตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยที่ถูกเนี่ยไม่มีใครตื่นเลย
อืมอืม ครับ
ไม่มีใครมีสติเลย แล้วเขาก็ หันกลับไปมองอีกทีหนึ่งฮะปรากฏว่าประตูตู้เนี่ยมันเปิดแล้วมันก็มีเงาอยู่ข้างใน
อืม อืม
พยายามเหมือนกับขยับขยับเหมือนกับจะคลานออกมา
ครับ
ก็สติแตกทีนี้ เหมือนกับว่าภาพตัดไปครับ
อืม
พอหลังจากที่เขาภาพตัดออกไปเนี่ย รุ่นเพื่อนของรุ่นพี่เขาเนี่ยก็มาเหมือนมาปลุก
ครับ
มาสะกิดสะกิดก็ตื่นขึ้นมาเขาก็เล่าเรื่องเนี้ยให้ฟัง ทุกคนก็คืนนั้นถึงเหมือนจะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันฮะ
อืม
<coughs> พอตอนเช้ามาเนี่ยเขาก็นั่งคุยสนทนากันเรื่องเนี้ย กันอยู่แล้วมันจะมีเหมือนเป็นภารโรงฮะ
ครับ
ที่เขามาทำความสะอาด พอเขาภารโรงเขาได้ยินเรื่องเนี้ย ก็เลยพูดขึ้นมาอ๋อ เจอสมอนนะสิ
อืมอืม
เออทุกคนก็เลยหันไปสมอน
สมอนคืออะไรเออเออ
คือใครครับ เนี่ยก็มันนะชอบมาหลอกอะไรอย่างนี้แหละ
เออ
เด็กๆเขาก็เจอกันบ่อย ก็เลยถามไถ่กันไปครับคุณลุงเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณสมรเป็นใคร
อืม
อันนี้ก็จะเป็นใน part ของคุณสมรย้อนกลับไป เมื่อหลายๆสิบปีที่แล้วครับแล้วว่าตอนที่คุณลุงภารโรงเนี่ยเขายังมีอายุหนุ่มๆอยู่
อืม
ที่เขาเข้ามาทำงานคุณสมรเนี่ยจะเป็นคุณครูนาฏศิลป์
ครับ
ที่มีหน้าตาสะสวยมาก เขาก็จะมี หนุ่มมาจีบอะครับชื่อนายทินนายทินเนี่ยจะเป็นหนุ่มบ้านนาเขาเป็นช่างประจำโรงเรียน
อืม อืม ครับ
ก็มาจีบคุณสมรเนี่ยอยู่บ่อยๆพยายามจะเอาขนมเอาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้มาจีบทุกวันทุกวันนะทำอย่างเงี้ยมาเสมอแต่ว่า
อืม
คุณครูสมรเนี่ยไม่ได้ เล่นด้วย
อืม
ไม่ได้สนใจแต่ว่าก็ยังรับของเอาไว้เพื่อเป็นมารยาทเฉยๆครับ
อืม
พอ มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ที่ คุณทิน
ครับ
เนี่ยเขาเอาของมาให้ วันนั้น เป็นวันช่วงตอนเย็นครับ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากที่เอาของเอาอะไรมาให้เสร็จเขาก็แยกย้าย แต่คุณทินเนี่ยยังกลับไม่ได้เพราะว่างานเขายังค้างอยู่เป็นงานที่จะต้องซ่อมบ่อขยะ
อืม อืม
ตอนที่เขากำลังซ่อมบ่อขยะอยู่ก็ คุณลุงภารโรงเนี่ยครับ
อืม
ก็มาช่วยมาดึงเอาขยะออกเพื่อที่จะทำปรากฏว่าคุณทินเนี่ยเขาไปเห็นกับ พวกของที่เขาเอามาให้ครูสมรน่ะ
อืม ครับ
ถูกทิ้งเอาไว้ในกองขยะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะ คุณสมรเขาก็คุณทินเขาก็เลยรู้สึกว่า เสียใจมากฮะ
อืม
ก็ร้องห่มร้องไห้แบบเหมือนคนไร้สติเลย
ครับ
หลังจากผ่านไปวันนั้นนะฮะคุณลุงพาโลงเนี่ยก็เล่าให้ฟังอีกว่า วันนั้นจะเป็นวันของวันศุกร์
อืม
ก่อนจะเป็นวันหยุด2วันใช่ไหมฮะเสาร์อาทิตย์ เขาเห็นคุณทินเนี่ยเขาแบบถือเคียว
ครับ
ยืนฟันต้นกล้วยข้างโรงเรียนอยู่เหมือนคนไร้สติครับ
อา อาอา อา
ยืนฟันฟันฟัน คุณลุงพะโลงเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยดีละ
อืม
เหมือนกับ ไม่ได้รับรักอะครับ
อืม
เสียสติ และวันนั้นเองเนี่ย คุณครูสมรนะฮะ
อืม
มีผู้ชาย
อืม
มารับกลับไปด้วย
อา
นั่นเขาก็เลยเห็นว่าเป็นแบบนั้น
อา ครับ
หลังจากนั้นครับผ่านมาถึงวันจันทร์
อืม
คุณทินไม่ได้มาทำงาน
ครับ
หายไป จนถึงวันอังคารก็ยังหายไปอยู่
อืม อืม
ทีนี้เนี่ย ทุกคนก็เริ่มแบบตามหาเพราะว่าในทินเนี่ยเขายังทำงานไม่เสร็จ
อืม
ก็หาไม่เจอ พอจะตกเย็นวันนั้นฮะ คุณลุงพาโลเขาไปทำความสะอาด
ครับ
ที่ห้องนาฏศิลป์
อา
หน้าห้องนาฏศิลป์เนี่ยมันถูกล็อกอยู่
อา
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันถูกล็อกอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
อา
มันผ่านมา2วันแล้วหรือว่าครูสมรเขา ไม่สบายหรือเปล่าเขาก็รู้สึกเป็นห่วงครับ พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็มาทำความสะอาดที่เดิม
อืม
ปรากฏว่ามันมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่นออกมา
ครับ ครับ
ก็เลยพากันงัดเข้าไปครับ
อืม
ก็กลิ่นเนี่ยคะคุ้งไปทั่วห้องนาฏศิลป์เลย
ครับ
เดินหาต้นตอของกลิ่นไปเนี่ยก็จะไปเจอกับตู้ใหญ่ๆตู้ไม้ตู้ใหญ่ตู้หนึ่ง
อืม
มันมีของเหลวไหลออกมา
ครับ
ก็เปิดประตูตู้มาก็ฉะเลยครับเห็นว่าเป็นศ
อา
พของครูสมรครับ
อา
ถูกฆ่าแบบโหดมาก
อาอา
ถูกยัดไว้ในตู้เนี่ย
ครับ
ก็เลย แจ้งตำรวจอะไรเสร็จสรรพตำรวจชันสูตรมาก็มีพบ ร่องรอยของการข่มขืนด้วย
อา
ทุกคนก็เลยมุ่งเป้าไปที่นายทิน
อา
ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังหาตัวนายทินไม่เจอนะครับ
อา
นั่นแหละฮะหลังจากนั้นมาเนี่ย สิ่งที่แปลกคือเจ้าตู้เนี้ยไม่ได้ถูกทิ้งครับ
อืม
แต่ถูกกลับนำมาทำความสะอาด
ครับ
และนำไปใช้ใหม่
อ๋อไม่ได้เอาตู้ไปทิ้ง
ฮะ ใช่
ก็คือเอาศพออกทำความสะอาดแล้วก็ใช้ตู้นั้นต่อ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็คุณลุงพาโลงเขายืนยันมาเองว่าเขาอ่ะเป็นคนทำความสะอาดตู้นี้เองกับมือ
อืมอืม
ฮะ
อืม
เรื่องของ part ตรงเนี้ยมันก็จะจบลงเท่านี้
อืม
ตัวผมเองเนี่ย
อืม
ที่ได้ยินเรื่องที่รุ่นพี่เล่ามาผมฟังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผีมันโบ๊ะบะมัน
อืม
cinematic จังวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยยังกับหนังเลย
ครับ
ซึ่งพื้นเพตัวผมเองครับไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องผี
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ท้าทายด้วยซ้ำ
ครับ
ผมก็เลยหลังจากจบการสนทนานั้นอ่ะผมก็เลยไปพูดออกว่า เออ โรงเรียนที่เราจะไปเนี่ยสรุปมันเฮี้ยนจริงๆใช่ไหม
อืม
ก็อยากจะเจอเหมือนกันละผีอะ
ครับ
หน้าตาเป็นยังไง อยากจะเจอสักที
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะพอเดินทางมาถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าโรงเรียนมันเก่า
อืม
แต่ว่า หอพักเนี่ยเหมือนจะถูกรีโนเวทใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ ตอนนั้นเนี่ยรุ่นพี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแยกย้ายกันไปนอนนะ
อืม
เนี่ยช่วงนี้เองอ่ะโชคดีนะว่าเขาไม่ได้นอนรวมแล้ว
ครับ
ทีนี้ได้นอนแบบเหมือนจับคู่นอน ก็จับคู่นอนกันปรากฏว่าตัวผมเองแจ็คพอตครับ
อืม
ผมเป็นขี้
อืม
ไม่มีคู่ผมเลยได้นอนคนเดียว
อืมตกใจไปขี้อ่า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 เป็นเดียวเดียว
<laughs> ครับ ครับเดี่ยว
อ่าอ่าอ่า
เป็นเลขคี่อะครับก็คือไม่ได้นอนคู่ก็
อ่าอ่า อ่า
โอเคไม่เป็นไรเราโอเคอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ก็ขึ้นไปเลือกห้องพอเลือกห้องปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ ผมเองก็รู้สึกแปลกใจอีกก็คือในห้องของผมเนี่ยมันมีตู้
อ่า
ลักษณะคล้ายๆกับ
เออ
ที่เขาเล่ากันมา
เรื่องเล่า
ใช่ครับ
คล้ายๆตู้ในตำนาน
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าหวั่นๆละเพราะว่าคิดในใจตลอดว่า
เออ
เราอ่ะเคยพูดอะไรออกไป
อ่า
เราเคยพูดท้าทายอะไรออกไป
อ่า
แล้วมาเจออะไรแบบนี้ก็เลยเดินไปถามเพื่อนๆไปดูห้องเพื่อนๆ
ครับ
ห้องเพื่อนๆไม่มีใครมีตู้แบบนี้เลย
อืม
ห้องผมเป็นห้องเดียวที่มีตู้แบบนี้
อืม
และผมต้องนอนคนเดียว
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไร คงไม่มีอะไรหรอก เราก็คงคิดไปเองเพราะว่า เขาเล่ามามันก็ทำให้เราจินตนาการครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็เตรียมนอน
อืม
ตอนนั้นที่ผมกำลังเคลิ้มเคลิ้มสลึมสลืออยู่เนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เสียงครับ
อ่า
มันมีเสียงแอด
อ่า
ตอนนั้นผมใจตกไปอยู่ตะตุ่ม
ครับ
เพราะว่าผมรู้ดีครับว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไร
อืม
มันเหมือนในเรื่องเล่าเป๊ะๆเลย
ครับ
แล้วผมก็รู้ว่าผมเคยพูดอะไรออกไป
อืม
ก็พยายามที่จะมั่นใจในตัวเองครับว่า ไม่มีหรอกผี เราไม่เชื่อ
อืม
เรายังถือคติตรงนี้อยู่
ครับ
แล้วมันก็เริ่มมีเสียงกุกขักอยู่ข้างในครับกลุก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 ตอนนั้นผมตัดสินใจเลยครับที่จะรีบลุกพรวดขึ้นไปแล้วไปเปิดประตูตู้
อืม อืม
เอาก็ให้เห็นจะๆไปเลยว่ามีหรือไม่มี พอเขาไปเปิดปุ๊บ มันไม่มีอะไรครับ
ครับ
ทุกอย่างผ่านไป เขาก็กลับมานอนที่เดิม
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครับ มันยังมีเสียงเหมือนตู้เนี่ยเขย่าอยู่ตลอดเวลาในตอนกลางคืนที่เขานอน
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยคือเวลามันผ่านมาแล้วฮะช่วงน่าจะเป็นช่วงประมาณตี 3เขารู้สึกว่ารำคาญละก็เลยจะทำสูตรเดิมครับคือลืมตาพรวดแล้วก็ลุกขึ้นไปให้เห็นจะๆไปเลย
อืม ครับ
ปรากฏก็เห็นจะๆครับ เป็นชฎา
อ่า
เป็นชฎาเห็นเป็นชฎาก่อนแล้วก็เขาเริ่มโฟกัสเข้าไปในที่มืดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นนางรำครับ
อืม
เห็นเป็นนางรำเลยแต่ว่าเขาเหมือนกับเขากำลังรำอยู่
อ่า
แต่ใช้คำว่าพยายามรำครับ
พยายามรำ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าลักษณะตัวเขาเนี่ยมันผิดรูปผิดร่างไปหมด
อ่าอ่า
พยายามจะรำแล้วก็ขุกขักขุกขักอย่างเงี้ย จนเขารู้สึก ไม่ไหวแล้วตกใจตอนนี้คือกลัวมากแล้ววิ่งสวนออกไปเลย
อืม
พอเขาวิ่งสวนออกไปเนี่ยเขาก็ไปหานอนห้องเพื่อนครับ พอถึงตอนเช้ามาเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง
อืม
เพื่อนก็มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อครับบางคนก็ขำว่าเป็นยังไงล่ะมึงก็ไปท้าทายเขา
ครับ
อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับรุ่นพี่ครับ
อืม
รุ่นพี่ที่เคยเจออะไรแบบนี้
อ่า
รุ่นพี่เขาก็เลยพาไปหาคุณลุงพาโลง
อ่า
คุณลุงพาโลงเขาก็เลย เล่าให้ฟังกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็เล่าเหมือนกับที่รุ่นพี่เล่าเป๊ะๆเลย
อืม
และก็พาตัวผมเนี่ยไปขอขมาที่ต้นไม้
อ่า
หลังโรงเรียน
สวยจริง
ครับ
อืม
หลังจากนั้นมาผมก็มีความรู้สึกว่าการที่ผมไม่เชื่ออะไรอ่ะ
อืม
ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนละเปลี่ยนความคิดละ
ครับ ครับ
เหมือนกับว่า ไปท้าทายเขาไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมเลิกเป็นคนที่ไปท้าทายอะไรแบบนี้
อืม อืม อืม
ก็คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องไปท้าทายก็ได้จริงแล้วต่างคนต่างอยู่ก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ไม่จำเป็นต้องไปท้าทายใน
ใช่ครับ
หรือว่าไปทดสอบความเชื่อของคนอื่น
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายมันก็จะมีเรื่องเล่าแบบนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ครับ
นะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านี่คือเรื่องจากเมลนะครับตู้เสื้อผ้านางรำหลอน
ครับ
โดยคุณอัยการส่งมาที่เมล theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว